สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านต่อผมพี่นกนะคะ แวะมาเอารีวิวสวยๆเก๋ๆมาฝากค่ะ วันนี้นะคะ ผมทรงบ๊อบตัดตรงหนามาก ผมสีหม่นเทาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคสนี้ออกมาจะเป็นยังไง 1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เป็นยังไงล่ะคะ สวยเก๋มากสีเนียนเป๊ะเวอร์สีนะคะ ลูกค้ามาเลือกผมที่หน้าร้าน ช่างก็เลือกให้สเหมาะเจาะเหมาะสมมากเลย พอม้วนเซตทรงแล้วโอ้โห แม่เจ้า สวยมากค่ะ เป็นยังไงล่ะ นี่ผมต่อนะคะ อันนี้คือผมต่อนะจ๊ะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจต่อผมแนะนำเลยค่ะ ร้านต่อผมพี่นกนะคะ รับรองว่าต่อออกมาแล้วเหมือนไม่ต่อ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นี่ ตามมาตามมา